เอาสองเดือน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พอดีพี่ชายเขียดเนาะค่ะ พี่ชายบ่าวเขียด อันนี้คือบ่าวกบเนาะค่ะ บ่าวกบเอฟ บ่าวกบเอฟพอดีเพิ่นมาขอบักฮุ่งไปตำเนาะค่ะท่านผู้ชม มาเอิ้นหามาวินขอบักฮุ่งไปตำ บัดทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝัน เพิ่นสิมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ กับบ่าวกบ บ่าวกบพี่ชายบ่าวเขียดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะบอกหนุ่มอาร์มเต็มๆเลย 8998 ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้บ่าวกบกะมาเอิ้นหามาวิน มาขอบักฮุ่งไปตำค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวกบเพิ่นเป็นคนขยันเด้ค่ะ นี่ ดูผู้ใดจ้างไปไสรับจ้างอีหยังคือเอาเบิด นี่เนาะค่ะ ได้บอก มาขอบักฮุ่งนำมาวิน มาวินเพิ่นบอกให้ไปต่อยเอา ได้บักฮุ่งสองหน่วยเนาะค่ะเนาะ นี่
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ บ่าวกบ พี่ชายบ่าวเขียด
ค่ะ หวัดดีค่ะ บ่าวกบ บ่าวกบ นี่เนาะค่ะ
บ่าวกบ ท่านผู้ชม คนฝันแม่น งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ เห็นบ่ บ่าวกบ
ครับผม
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ เลยนะครับท่านผู้ชม ของป้าต๋อย บ่าวกบเสียงเขาได้ยินนี่บ่ เขาเนี่ยเขาไปอีกบ่
งวดนี้เดี๋ยว
เอางวดที่แล้วฝันว่าจั่งใดก่อนเลย
งวดที่แล้วฝันว่า
ที่มาไป
ไปขี่ช้างสองตัวครับ
งวดที่แล้ว
สองตัวนะครับเนาะ ช้างก็เขาก็ตีเป็นเก้านะครับเนาะ
อ๋อ
บัดนี้ก็ช้างมีสี่ขาใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
ผมก็เลยตีไปเลย ช้างมีสี่ขา บอกตีให้ สองตัวก็แปดขาใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็ตี89ใช่ไหมครับ
อืม
เออ
ตี89
เออแต่ว่า ต้องซื้อลอตเตอรี่เด้อแต่ว่าหวยใต้ดินต้องซื้อ
อืม
หวยจะออก
อืม
คู่ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ผมก็บอก
อืม
ก็
ออก89
ออก89ใช่ไหมครับ
โอ้
อืม
วันนี้ตัวนั้นออกซีซีบ่
เอออันนั้นออก 44
แม่นออก 544
ครับ
544
544
อืม
นุ่มอามมาบอกให้ฟังอยู่
ครับผมเอาผมบอกผมเต็มไปเลย
นุ่ม เออนุ่มอามบอกว่าโอ้บ่าวกบเพิ่
บ่
ผมบอกให้ซื้อลอตเตอรี่
นฝันแม่นตัวเพิ่นตีเลขเก่ง
สองสามใบแล้วอย่าไปซื้อเกินนี้ผมบอกใช่ไหม
อ๋อบอกหนุ่มอามเลยว่าให้ซื้อลอตเตอรี่
ผมเขียนให้ด้วย
เออ
แต่งวดนี้
แล้วก็
เดี๋ยวผมจะ
เอางวดบ่หันบ่แม่นคนถือน้ำหลายอยู่บ่กบ คนถือน้ำหลายเด้ทั้ง
ตัวนี้ผม
บ่ได้ยินเขาโซกันเขาว่าเลขผู้ใด เลขบ่าวกบพี่ชายบ่าวเขียดบอกนะ
ตัวนี้ก็
ทั้ง89ทั้ง 44
เอ้าเฮียนข้างๆแม่นเบิดเลย
แม่นแถวนั้นก็ถือนุ่มอามก็
ได้นำเบิด เออ
ที่นุ่มอาม มาสัมภาษณ์มาทายว่าได้ทายกบบ่ได้ทายคลิปบ่
อ๋อตัวนี้บอกครับ
นุ่มอามบอกให้ฟังอยู่ว่าบ่าวกบบอก
อืม
เออว่าได้เลขฝันบ่าวกบไอ้พี่ชายบ่าวเขียด ว่าเพิ่นฝัน
FC ก็ได้นำ FC ว่าอันบาดอัน
เออ
อืม
ไปตามบ่าวกบให้แหน่เด้อฝันแม่นคักว่าซั่นว่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสดีเลยบ่าวกบเพิ่นเลิกงานคนขยันเลยครับนี่
แม่น มาขอบักฮุง
วันนี้ผมเลิกงานมาครับ
เออ
ฝัน
เหมือน
เป๊ะๆผมก็เลยมาบอก ครับ
บัดนี้เอ้าอยากกินตำบักหุ่งนี่บ่แม่นเมียแพ้ท้อง
อ๋อพอดีมัน
ฮะ
เงียบแค่พอ
ใส่ยอบักฮวงขึ้นกันน่ะได้บักฮวงจักหน่วย
เอาบ่อะไรครับเอาสองหน่วยก็พอแล้วครับ
บักหุ่งสองหน่วย
โอ้ได้บักฮวงสองหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชมสิไปตำ
นี่อาหารโปรดของผมเลยครับ
โอ้ยอยากเมียแพ้ท้องอยู่เด้
อืม เอ อ
บ่าวกบอยากกินตำบักหุ่ง
ลาบงัวอีสาน
โอ้ลาบงัวอีสาน <laughs> ป้าเคยเป็นตาแซ่บเนาะยามมื้อ
ลาบงัวอีสาน ลาบงัวเขียว
นี่คือลาบงัวอีสานครับ
แลงแหม
มวยอีสาน
อา
ชอบที่สุดเลยครับส้มตำ
ท่านผู้ชม
ตำบักหุ่งเผ็ด
ลาบงัวอีสานก็คือตำบักหุ่ง
ๆค่ะ
ส้มตำบ้านเรานะครับ เออ
ส้มตำนะครับ
คนอีสานบ้านเราขาดส้มตำบ่ได้
ปลาพญาปอกปอก
อืม
คนอีสานขาด ปลาร้าขาดตำบักหุ่งบ่ได้
บัดทีนี้งวดนี้เด้หั้น
วันนี้บ่ครับ ผมฝันเออผมจะให้ตัวนี้ไปก่อน
มาฟังเลขฝันงวดนี้ของบ่าวกบ
162ครับ
หึ162
ถูกต้องแล้วครับ
เขาได้มาจากไหน162
อ๋อตอนนี้ผมฝันครับ
ฝันว่าจังได
เพิ่น
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีก
ฝันว่าอย่างไร
อืม
ถึงวันที่หวยออกอีกขั้นตอนหนึ่ง
บอกว่าบอกให้เพิ่นฟังมื้อนี้ละ
เอ้าเว้าเดี๋ยวนี้เลยว่าฝันได้มาจั่งใด
อืม
เอาที่ไปที่มาจังไดคือได้
เอาเสร็จแล้วป่ะครับ
162เอาไว้นี่ละ
เออเอาเลย
อ๋อเพิ่นผมฝันว่าเพิ่นมาบอกผมว่า เพิ่นมาบอกผมบ้านเลขที่ที่ ผมนอนหลับอยู่บ่
อืม
บัดนี้ก็มาบอก จ่มให้เมียอยู่ ก็เลยฮ้ายเมียซะเดะ
อืม
อืม
เมาเหล้าละมื้อนั้น ก็เลยฮ้ายเมีย
อืม
162ซื้อเอาเด้อว่าจั่งซี้
อืม
โอ้อยู่ในความฝันนั่น
ครับความฝันของผมเด้ครับ
ผู้ใดเป็นผู้เฒ่าหรือว่าเป็นยายหรือว่าเป็นย่า
เป็น ยายครับ
อ๋อ
ผู้หญิงยายครับ
เป็นยายเป็นผู้หญิงผู้เฒ่า
โอ้เป็นผู้หญิงเป็นยาย
ครับผม
เนาะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับ
เป็น
มาบอกเป็นโตเลยบ่
ครับผม
อืมบอกเป็นโตเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ลองเบิ่ง นี่คือความฝันของผม
นะครับสำหรับตัวเลข ครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
162
ครับ
วิจารณญาณในการรับชมนี่
ค่ะ
บ่าวกบ เพิ่นเคยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมผมเป็นโอกาสเป็นจังหวะเด้ครับท่านผู้ชมปกตินี่
อืม บ่เห็นหน้าง่ายเดะนี่
แม่นช่วงนี้ผมก็สิออกไปถ่ายคลิปกับป้าต๋อยแล้วก็สิไปหาหนุ่มอามแล้วนี่กำลังเตรียมตัวสิออกไปเนาะครับท่านผู้ชม
เออ แม่น อืม
บ่าวกบเพิ่นก็ขี่จักรยานแก่นหล่อนเพิ่นมา
เออจักรยานแก่นหลอนพู้น
ว่าจะกินตำบักหุ่งเพิ่นเลยมาแวะ
อืมบ่แม่นเมียแพ้ท้องบ่
ผม
ย่านอยู่
พอดีผมปั่นยันล่ามาครับ
ปัญหามัน
อืม
ยันล่า
<laughs>
บ่เห็นง่ายๆเด้ค่ะท่านผู้ชมยามกลางเว็นบ่าวกบเพิ่นขยันเนาะค่ะกลางเว็นกลางคืน ผู้ใดจ้างไปไสเอาเบิด รับจ้างทุกอย่างทุกแนวเนาะค่ะ ขยันค่ะท่านผู้ชมพี่ชายบ่าวเขียดนะ
ลองดูครับลองดู
ฝันได้จักมื้อแล้วบ่าวกบ
อ๋อวันสองสามมื้อแล้วครับ
สอง
งวดที่แล้วผ่านไปแล้วตัวนั้นปล่อยไปงวดนี้เอาใหม่
อืม อ๋อ อ๋อ
มั่นใจบ่บ่าวกบมั่นใจบ่เลข
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่
เอาย้ำอีกเบิ่งกันนะย้ำอีกเบิ่ง
มั่นใจครับ162
162มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
50 50
หึ50 50
บ่ร้อยเลยบ่ 100%
ครึ่งเอาครึ่งไปก่อนเอาครึ่งจะไม่เต็มร้อยครับ
อ๋อ
โอ้
ไปเอาบ่าวกบเพิ่นว่าให้เอาไปเสี่ยงอีกซะก่อนแม่นบ่ใกล้ฮอดมื้อหวยออก
ครับผม ฮอดมื้อเดี๋ยวสิบอกอีกทีนึง
จั่งสิการันตีว่าจักเปอร์เซ็นต์
อืม
เดี๋ยว
แท้แน่นอน
อืม
ผมจะบอกอีกทีนึงแล้ว
อ๋อ
ฮอดมื้อแล้ว
เน้นๆเลยแม่นบ่
เอาเหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
ครับผม
บ่
เดี๋ยวจะถึงวันแล้วครับ
เพราะ
อืม
เพราะเพิ่นก็เคยบอกหลายเที่ยเด้ยายต้อย
แม่น
บอกเลขแม่นอยู่แต่ว่าก็ลืมทุกเที่ยฮอดมื้อเลขออกก็ลืมเพราะว่าเพิ่นบอกไว้อยู่
เออ ลืม ช่วงนั้นมาหาแม่ใหญ่พลก็บอกแม่ใหญ่พลแม่ใหญ่พลว่าบักกบลูกหลาลูกชายโตบอก เจ้าเป็นหมู่เดียวกับอั่นลูกชายเพิ่นบ่
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อแต่พ่อเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นบอกเลข
หมู่เดียวกันนะอยู่หมู่เก่า
บ่ลูกชายกับอันบักมุ้ยแหม ลูกชายกับอันเป็นหมู่เดียวกัน
อยู่หมู่เดียวกันหมู่เก่า
ว่าอั่นยายพลเจ้าได้เลขมาไสเจ้าถูกเลขนี่
บ่
ว่าจั่งซี้
บ่ขออะไรแล้วผมขอต้ม ลาบมวยอีสานสองลูกก็พอแล้ว
เออได้บักหุ่งสองหน่วยเนาะค่ะว่าสิไปตำ
เออ เอานี่ล่ะคันเลขเขานี่เจ้าสิได้หลายกว่าลาบงัวอีสานพุ่นล่ะบ่าวกบ
ได้คันเลขเขาอันน่ะ162น่ะได้กินลาบงัวอีลาบงัวนี่เลย
เออ
ได้กินลาบงัวหนองโค้งเลยแหละ
ได้กินลาบงัวหนอง
โอเคครับจัด
ไอ้งัว
โขง
ไปแล้วครับ
บักขาสีฟ้าเห็นบ่
อ่าอันนี้กินลาบงัวเขียวไปก่อน
โอเค อ่า ต้องมีน้ำตามด้วยนะครับ
เออ
เออ
แม่นตรงนี้น้ำ
น้ำ
รองข้อนำ
ครับ
เออเพิ่นมักจังซั่นตัว
ต้องดีกรี
เออ
เออ
40ดีกรีด้วยนะ
ฮะ40ดีกรีบ่แม่นบอกเลขบ่
นั่นแหละน้ำ40ดีกรีครับก็ผมชอบที่สุดเลย
นะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็
40 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมสำหรับบ่าวกบ
ค่ะ
พี่ไส้บ่าวเขียด ตอนนี้บ่าวเขียดกับข้องสีไปที่เฮียนโรงพยาบาลพุ่นแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวนี้ก็สินัดพ่อกับน้องอามว่าสิไปถ่ายคลิป ไก่จังหวะกับบ่าวกบเพิ่นเลิกงานมาพอดี
บ่าวกบก็บอก
เมียแพ้ท้องให้จังไดก็บ่ฮู้หรอกมาขอบอกฮุ้งไปตำพุ่นนะ
นี่แผ่ทอง
ท่านผู้ชมแล้วเนาะค่ะว่า
เออมาบอกเป็นต้อยเอา
ไอ้ฮอดมือเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึง
162 เนาะค่ะกับบ่าวกบ ฮะใกล้ๆฮอดมื้อ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ใกล้แล้วครับ
มื้อนี้12
2-3 วันครับ
อ๋ออีก 2-3 มื้อเนาะค่ะ
อีกบ่กี่มื้อก็
ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะให้รวยไปเลย
ซื้อลอตเตอรี่ โอเคเลย
เอ้าไอ้บ่าวกบ ยายผู้ที่มาเข้าฝันนี่เคยฝันเพิ่นเห็นเพิ่นเรื่อยบ่
ครับฝันเห็นเรื่อย
แม่นยายหยังก็ยาย
ผู้ใด
ที่เป็นยาแม่ยายหยัง
ยายคูณ
บ่ที่เราเสียก่อนหน้านั้น
แม่ยายคูณยายคูณยายเหลือ
เออยายเหลือบ่
ครับแม่นครับ
ยายเหลือบ่มาบอก
ครับ
ยาตอนนั้นเป็นยา
เป็นยาด้วยนะครับ
แต่ว่าตัวนั้นไหน ตัวปฏิมาบอกผมนี่ บ่แม่นอยู่นี่เด้ เปิดมาทางไกลเดินทางมาไกล
โอ้เพิ่นมาแต่ทางไกล
โอ้บ่แม่นยา
ครับผม
เป็นยาย
เดินทางมาไกลครับ
มาจากทางอื่นเพิ่นมาบอก
โอ้
เดินทางที่ตอนที่ผมไปทำงานอยู่กรุงเทพ
โอ้ นำมาฮอดเพีย
ตามผมมา
ติโต
นั่นแหละ
บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ
จริงๆครับผมไม่ได้พูดเล่น
ตั้งแต่บ่าวกบไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพยายผู้นี้น่ะเพิ่นนำมาเข้าฝันบ่าวกบ
ครับผม
พระครบ เลขที่เพิ่นมาบอกนี่จักงวดแล้วที่บอกถูก
เพิ่นบอกประจำอยู่ครับแต่ว่า ผมบ่ซื้อแต่บอกแต่คนอื่นซื้อ
อืม
แต่แฟนผมบอกเขาก็ไม่ซื้อเขา
ครับ
ด่าให้ผม
คือจังซี่นะครับท่านผู้ชม ประมาณว่าบ่าวกบเราเป็นคนเฮ็ดเวียกงานบัดนี้เฮ็ดเวียกงานนี่เราก็ อาจสิใส่ น้ำรองคอ40แหน่
<laughs>
อาจสิเว้าคือคนกินเหล้าหลายนะครับแต่ว่าเพิ่นสติสัมปชัญญะกับความขยันเพิ่นนี่
เออเพิ่นขยัน
คือสุดยอดเลยครับแต่ว่า เพิ่นบ่ได้เป็นบ้าเป็นนี่เด้คือเพิ่นเป็นคนทำงานปกติเพียงแต่ว่า เมียเพิ่นก็เลยบ่เชื่อแต่ว่าพอบ่เชื่อนี่เพิ่นบอกยามใดหรือว่าเพิ่นฝันแล้วเอามาบอกยามใด เลขก็มักเข้าซุครั้งเลยครับท่านผู้ชม ก็คนก็เลยบ่ค่อยเชื่อแต่ผมเชื่อเพิ่นอยู่เด้ครับเชื่อแต่ว่าฮอดมื้อเลขออกก็ลืม
อืมแม่นแม่น
นี่คือการคันถ่ายคลิปไว้คงสิบ่ลืมดอกแล้วก็จะให้ FC จำซอยกันนำมื้อเลขออกอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับครับ
อย่าลืม
ค่ะ
เพราะว่าจังบ่าวกบนี่เคยบอกผมเนาะตามที่อยู่บ้านเดียวกันนี่บอกผมหลายครั้งหลายหนแล้ว ว่าฝันได้เลขตอนนั้นตรงนี้ซื้อให้นี่เด้อ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่
ฮอดมื้อมาก็ลืม
ฮอดมื้อมาลืมซ้ำไปเฮ็ดแนวอื่นก็ลืมซ้ำไอ้กบ
อย่าลืมนะครับ
อืม บ่าวกบย้ำว่าอย่าลืม
อย่าลื
ข้างหน้าครับข้างหน้า
ม
อืม
ตัวนี้ข้างหน้าครับ
คันจำได้สิพยายามสิบ่ลืม
หึ
ครับผม
โอเคเนาะ
ถ้าถึงวันหวยออกเราจะบอกอีก3ตัว
อืม เดี๋ยวเนาะค่ะถ้ามารอลุ้นอีกเนาะค่ะกับบ่าวกบว่า เป็นไอ้โค้งสุดท้ายละใกล้มื้อหวยออก เดี๋ยวบ่าวกบสิฟันธงเลยค่ะท่านผู้ชม
1 2 3 มาก็ เคลียร์แล้วครับ
ฟันธง 100% มันบ่
100ครับ
ว่าสิเปลี่ยนแปลงหรือโตเก่า
อยู่จังหวัด 100เกินไม่ต้องห่วงครับ เราต้องเกิน100อยู่แล้ว
เออ
จังไดก็
จริงๆครับ
สิไปตามกินกับไผบักฮู้นั่นน่ะ
ตัวนี้ครับผมเพิ่งมาจากทำงานครับ
อืม
เอามื้อนี้ไปเฮ็ดงานไสมื้อนี้
อ๋อวันนี้ผมไปถึงงานไรหม่องครับ
คือเห็นถือค้อนถือนี่เป็นตาย้านแท้บ่งั้นขี่จักรยานมา
ป๊าด
ผมไปถึงงานไรหม่องมันจะกลับมา
ค้อนว่ามันขนมปังปอนค้อนปอนไหม
<laughs> โอ้ค้อนปอน แสดงว่าคันถือค้อนปอนนี่แสดงว่าไป
โอ้
มีการ
ไปทำลายอันไหนมาบ่
ทำลาย
ออกไป ตอก ลักตอกนี่แหละครับ
อ๋อ
เพิ่นเอาซุแนวเหรอครับนี่ จ้างล้อมรั้วจ้างทุบบ้านพังเฮียน
อืม
จ้างก่อสร้างบ้าน
ยกองค์ยกองค์มันก็ยกได้เด้
ยกโอ่ง
เห็นบ่มาวินจงเพิ่นจ้างเพิ่น
ฝังเสา หัวเสาจวนตัดต้นบอกต้นไม้
มายกองค์แดง
ตอนหมาตอนแมวก็ได้ตัดได้บ่ก่อ ได้บ่
บอกมายกองค์แดงก็มาไหมคะท่านผู้ชมบ่าวอั่นกบนะ
หากินกับหมาเนี่ยครับนี่หาปลาหลอกปลาไหล หา
เลี้ยงหากินเพิ่นว่าคันเพิ่นได้ไปข้างหม้อไว้โลดว่าซั่น
ข้างหมอไว้เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อปิ้งไก่ มาสู่กิน
ข้างหม้อไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับลองมานะครับเด้อวันนี้นะครับเด้อ
เอานะครับท่านผู้ชมสำหรับ
งวดของวันที่
นะครับบ่าวกบคนฝันแม่นพี่ชายของบ่าวเขียดเพิ่นก็ได้มาพูดมาจามาบอก ก็ถือว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ คันเฮาบ่มีโชคมีลาภก็สิบ่พ้อเพิ่นก็สิบ่ได้มาบอกเลขเฮาเด่นแสดงว่ามื้อนี้มีโชค แสดงว่าถูกโฉลกกันแล้วสิได้โชคได้ลาภนำบ่าวกบ
เอ้า มื้อนั้นน่ะหนุ่มอามนำหาเบิดมื้อก็บ่พ้อเออ
ก็ยังบ่พ้อ เพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนเพิ่น
บ่ค่อยอยู่เรือนมาหาอยู่เรือน
พ่อเพิ่นไปหารับจ้างมาหั่นมื้อนี้
แม่น
ก็เลยบ่พ้อแก้ง่ายๆ
แสดงว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภมาฝากมาตอน FC เนาะมื้อนี้
เอามื้อนี้นี่นะขนาดค่ำมืดปืดตาหมดผมว่าสิไปถ่ายคลิปแล้วครับ
เออ แม่นดึกแล้วเดะนี่
บ่าวกบ ก็มาจากขี่จักรยานมา ก็นี่ล่ะเพิ่นมาขอบักฮุ่งก็เลยได้มาถามมาคุยเรื่องเลขเพิ่นว่าเพิ่นมีของดีมาฝาก
มาคำมาคำมานี่
อืม
มาคำอีหลีครับ
เลิกงานมาค่ำเนาะค่ะมื้อนี้
มอเตอร์เลิกงานมากครับ
อืม
มอเตอร์มาหอด
เพิ่นว่ามีของดีมีเลขเด็ดมาบอกฝันยังแม่นเลยฝันเห็นยายเฒ่าๆมาบอก
เออ ผู้เฒ่าผู้นี้ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพว่าซั่น
เออนำเพิ่นมาแต่กรุงเทพ
นำมาบอก
ตามผมมาพุ่นล่ะ
แต่กี้แต่สมัยเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
ปาติโตปาติโต
งวดที่แล้วมันก็บอกเนาะ
โอ้งวดที่แล้วก็
อืม
ให้นำมาเด้อ
บอกเนาะค่ะ
อืม
บอกเออ โอ้ย ได้ขี่ช้างสองตัว
อืม
อืม
ช้างสองตัวมันก็ตีเป็นเก้านะครับเนาะ
อืม
เก้ามันนี่ก็ช้างสองตัวก็ช้างตัวหนึ่งก็มีสี่ขาผมก็ตีเป็น89 นะครับ
อืม
อ๋อ 89
นั่นแหละ เออเด้อก็เลยว่าเนาะ
อืม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะค่ะ
เอาสำหรับงวดนี้ก็ได้เนาะเพิ่นมาบอก
แม่น
เพิ่นมาให้แล้ว162ของงวดวันที่
162
17มกราคมพ.ศ. 2567นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ๋อ
สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแล้วก็ลาบ่าวกบไปน้ำเล็กนะครับเนาะ
บ่าวกบคนฝันแม่นบ่
บ่าวกบคนฟันแม่นครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องมาวินชาแนล
ครับผม
ค่ะ
ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์หนุ่มอาร์มคนเดิม
ค่ะ
พ่อทองแหล่คนเดิมแล้วก็ช่องน้องใหม่ต๊อกแต๊กชาแนลด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคน
ฝากนำแหน่เด้ อค่ะ
ได้โชคได้ลาภนำบ่าวกบแล้วก็อย่าลืมเด้อ ฝากมาให้เพิ่นได้ใส่ ไอ้40 2เศร้า
อ่า
จักบัง2บัง
ครับ
ก็คงจะดี ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าบ่าวกบเล่า
ค่ะ
พอได้มีเฮียมีกำลัง วังซ่าไปต่อสู่กับงาน ต่อไปนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีปังๆร่ำรวยครับผม
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
โอเคเยี่ย
ครับผม
ม